ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวมินิมัมไมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเผยเคล็ดลับในการหาเงิน ที่ผมเคยพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมที่แล้วนานมากนะครับผมมันเป็นเคล็ดลับที่ คือ ถ้าผมบอกคนอื่นก็ มันก็จะเป็นช่องทางที่เขาเรียกว่าไงคือกำไรตรงนั้นมันก็จะลดลงนะครับเพราะว่าคนรู้เยอะแล้วก็ทำตามกันเยอะนะครับ แต่ก็ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้สักเท่าไหร่นะผมเอาความรู้นะตรงนี้ไปบอกคนอื่นที่เขายังเล่นอยู่ดีกว่านะครับผมในการฟาร์มเงินตรงนี้นะครับ ก็ไปดูกันครับว่าวิธีที่ผมใช้คือวิธีอะไรครับ ไป วิธีที่ผมใช้นะครับผม ก็คือการบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับผมบางคนอาจจะยังไม่รู้ มันคือการ ขายแหวนครับ แหวน Stellar เรานี่แหละอ่ะ แหวน Stellar เวลห้าเห็นไหมจะสังเกตนะครับว่าผมมีแหวน Stellar เยอะแยะมากมายนะครับผม ก็แหวน Stellar ส่วนใหญ่ที่คนใช้นะครับผมก็จะเป็น อ่า physical damage นะครับผมกับ magic damage แล้วก็เป็นอ่าอะไรย่อยก็ว่าไป jump energy นะครับผมอะไรพวกเนี้ยแต่ส่วนใหญ่คนจะใช้อ่าเป็น Magic Find Energy Regen นะครับผม Jump แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ อ่า Critical Hit ไหนวะ อ่า Critical Hit นะครับผม ถามว่า มันขายยังไงอะครับ มันขายยังไงนั่นเหรอก็คือ ผมจะบอกว่าเราก็ไป craft ครับ ขั้นตอนแรกนะผมเรา craft เพชร จะบอกว่าการขายแหวนนะผมคนเรามันต้องมีต้นทุนนะครับผม มันจะยากตรงหาของแค่ craft เพชรครับแต่ว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันคุ้มเพราะว่าหนึ่งเลยนะผม เรา craft เพชรแล้วเราสามารถ เขาเรียกว่าไงคือถ้าแหวนที่เรา craft ออกมาเนี่ยมันจะเป็นกล่องแบบนี้ใช่ไหม พอเราโยนแหวนออกมาแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แหวนที่เราต้องการเราก็สามารถไปย่อยได้ครับ เราจะได้เพชรคืนมาเท่าเดิมราคาไปเท่าไหร่เมื่อกี้ ใช้เท่าไหร่สองเพชรเห็นไหม ใช้แค่สองเพชรแล้วเราย่อยเราได้เท่าไหร่ เราได้คืนมาสองเพชรเท่าทุนครับ แล้วก็จะมีคนบอกว่าเอ้า พี่ เพชรอ่ะมันได้คืนอยู่แล้วแต่ว่าเงินอ่ะมันไม่ได้คืนมันมันได้คืนน้อยนะ ถ้ามันไม่ใช่แบบ Stellar เวลห้า พูดถูกครับคือ Stellar เวลห้ามันได้แค่พันเดียวครับ แต่ว่าผมจะคำนวณให้ดูนะครับสมมุติว่ามันเป็น Stellar เวลห้าแล้วกันคือถ้าเป็นเวลอื่นก็จะลดหลั่นลงไปเนาะก็อาจจะเป็นเก้าร้อย แปดร้อย เจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ผมจะคำนวณให้ดูในการใช้ของครับแหวน Stellar อันนึงเนี่ย กล่อง Stellar เนี่ยเราใช้ Cinnabar ยี่สิบห้าอันนะครับผมแล้วก็เป็นอ่า Fox Stellar Soul สองอันนะครับผมผมจะคำนวณให้ดู ผมกดในโทรศัพท์ผมดีกว่า ยี่สิบแปด นะครับผม ชิน่าบาร์ยี่เอ้ยไม่ใช่ดิ ชิน่าบาร์ยี่สิบห้า อันนะครับผม อ่า ราคาเท่าไหร่ตอนนี้ อ่า เปิดดู อ่าดู Stellar ก่อนก็ได้ Stellar อันละแปดสิบแปดนะครับผม ชิน่าบาร์ ชินน่าอันละยี่สิบแปดนะครับผม ก็ยี่สิบห้าคูณยี่สิบแปดเนาะ คูณ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบแปด เจ็ดร้อยครับ แล้วก็บวกแปดสิบแปด สองครั้ง ต้นทุนในการ craft นะครับผม ถ้าไม่นับอันนี้นะ เพราะว่าอันนี้เราย่อยไปใช้ซ้ำได้นะครับผม อยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบหก บาทครับ อ้าว กำไรสิอย่างนี้ ถ้าเราปาแล้วได้เวลห้าทุกอัน ถูกต้องไหม เราก็กำไรไปสองร้อยครับ แถมเรายังได้ค่าประสบการณ์ด้วย แต่ว่าก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ได้เราต้อง craft เรื่อยๆเลยนะ เนี่ย มันจะมีนะครับผมประมาณ craft ร้อยหนึ่งปลดล็อกอันต่อไปอะไรเงี้ย ก็ต้องทนๆกันหน่อยนะครับผม ก่อนที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ จุดที่ craft ของพวกนี้ได้นะ ก็ที่ผมจะบอกก็คือต้นทุนเราต่ำครับ คือกำไรเราจะอยู่ที่แหวนเวลห้าที่เป็น stat ดีๆ อย่างนี้ อ่ะ เห็นปะ stat มันดี มันขายได้แน่นอนตกวงแล้ว สามหมื่นถึงหกหมื่นนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจในราคานะครับผม แต่ว่าเนี่ยสังเกตในแชท trade นะ เนี่ยสังเกตแชท trade ดูดิ คนขายแหวนกันเต็มเลย เห็นไหม บางคนเขาแบบว่า ยังไงอ่ะ เขา เขาขายเป็นกิจวัตรประจำวันอ่ะ คือเขาไม่ต้องไปนั่งฟาร์ม เอ่อ ของ Stellar ไม่ต้องไปยิงบ่งยิงบอส ไม่ต้องไปเดินให้มันเหนื่อยปวดลูกตานะครับผม บางคนเขายืนอยู่แค่ตรงเนี้ย แล้วก็รอ trade นะครับ อาจจะโดนดึงมา trade ดึงไป trade หรือว่าดึงเขามา trade อะไรเงี้ยนะครับผม ผมว่าอาชีพ trade ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับผม แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะขายอะไร มีทุนเท่าไหร่ มีทุนเยอะแค่ไหนนะครับผม ก็สำหรับผมก็มีประมาณนี้ครับผม วิธีการขายแหวนนะครับ เห็นไหม ผมจะบอกว่ามัน มันได้กำไรดีมากเลยนะ อันนี้คือแบบตั้งแต่ patch เก่าแล้วนะ ผมยังขายไม่หมดเลย ไม่ใช่ว่ามันขายไม่ออกนะครับผม มัน มันขายออกครับ แล้วนี้ผมก็โยนใหม่เรื่อยๆ คือกำไรมันดีมาก คือแต่ แต่ผมก็ไม่ได้การันตีนะครับผมว่าวันหนึ่งจะได้สักกี่หมื่นเท่าไหร่อย่างนี้ แต่ว่ามันก็พอแบบเลี้ยงชีพเราได้แบบขายปุ๊บได้กำไรเราก็ไปซื้อสัตว์เลี้ยงมาเพิ่ม mastery rank ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม หรือว่าไปซื้อของที่เราต้องการ หรือว่าไปแลกอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันก็พออยู่ได้เป็นวันๆนะครับผม คือถ้าใครมีเวลาว่างหรือว่าแบบอะไรก็ลองไปทำอย่างอื่นดูครับ คือแต่นี้สำหรับคนที่อ่าไม่มีเวลาว่างครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วผม แหวนพวกนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม ผมจะแจกคนละวงแล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่มาคอมเมนต์นะครับผมใต้คลิปนี้นะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์ว่าทำไมถึงอยากได้แหวนวงนี้นะครับผม แล้วก็มีวิธีที่ เอ่อ เขาเรียกว่าไง อ่า หา Flux ยังไงนะครับผมแบบแบบอื่นก็ได้แล้วแต่นะครับผม ที่จะแบ่งปันนะครับเพื่อนๆชาว Trove ด้วยกันนะครับผม ก็เล่นเกมนี้ก็ขอให้มีน้ำใจกันด้วยนะครับผมเพราะว่าเกมนี้คนก็เริ่มเล่นน้อยลงกันไปทุกทีนะครับผม คนเก่าๆก็อยู่นะครับคนหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะพอแบบ คือคือคือ mastery rank มันเยอะมากนะครับผมมันเป็นพันแล้วอะ แต่ว่าก็ไม่รู้มีคนถึงกันหรือยังนะครับผมแต่ว่า มันก็เริ่มเล่นยากนะกว่าผมจะมาสามร้อยได้นี่ก็ใช้เวลาไปหลายเดือนพอสมควรนะครับผมเล่นแบบ จะเรียกว่าสายไม่เติมเรียกว่า เรียกว่าสายเติมแต่ว่าเติมน้อยครับเติมแค่ใช้งานแบบซื้อพาทอนพาร์ทอะไรพวกนี้นะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะผมอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะแจกแหวนนะครับคอมเมนต์ไหนที่ถูกใจผมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมสวัสดีครับ